โรงเรียนบ้านหนองแปก ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ หกสิบสอง ตารางวา เปิดทำการสอนระดับชั้น อนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน ดังนี้ บ้านหนองแปก บ้านคำขุนราช และบ้านหนองว่าพัฒนา ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแปก ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ห่างจากตัวอำเภอบุญทริก สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยงบประมาณของสภาตำบล และงบสมทบจากราษฎรในหมู่บ้าน โดยได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวเป็นการเบื้องต้น และมีนายอุปการจารุการเป็นครูใหญ่คนแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อัตลักษณ์โรงเรียน ทักทาย ยิ้มใส ไหว้สวย ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต สีประจำโรงเรียน ชมพู เหลือง ปัจจุบัน นายศักดานาจารย์ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแปก เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด คน และมีข้าราชการครู สิบแปด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ นายศักดานาจารย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายคณิตศาสตร์จารุการ ครูชำนาญการพิเศษ นางคำปุ่นจารุการ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวตุลาการแสงทอง ครูชำนาญการพิเศษ นายสันติภพคันธจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ นางลำพูนบุราชรินทร์ ครูชำนาญการพิเศษ นางไกอัมพรคันธจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ นาย isarapong polrak ครูชำนาญการพิเศษ นายธีรยุทธสาธรรมโล ครูชำนาญการ นายประยุทธ์ยะราช ครูชำนาญการ นางสาวเยาวลักษณ์สุทธิประภา ครูชำนาญการ นายนพวัฒน์จันทนา ครูชำนาญการ นางสาวสิรินพรศรีส่วน ครูชำนาญการ นางสาวจิราธรหลักทอง ครูคศหนึ่ง นางสาวณัฐริยาสมสมัย ครูคศหนึ่ง นางมัลลิกาคำรัตน์ ครูคศหนึ่ง นางสาวประภัสสรภูใจ ครูคศหนึ่ง นายอภิสิทธิ์ศรีวิเศษ ครูผู้ช่วย นางออนอนงศรีสุข ครูอัตราจ้าง นางสาวอริสาบุญมานัท ครูอัตราจ้าง นางสาวพิจิตราทองศรี เจ้าหน้าที่ธุรการ นายคำสอนตุลโก นักการพานโรง ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ดังนี้ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองแปก มุ่งคุณธรรม นำความรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สร้างพื้นฐานสู่ทักษะอาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง